สวัสดีค่ะสาวในเมืองสว่างค่ะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะ อันดับที่หนึ่งค่ะ แนะนำนี่คือกาแฟ เก้า ดี Coffee Plus ค่ะ สามสิบสาม in หนึ่ง มีถั่งเช่า มีเจียวกุหลาน มีวิตามินเฮ็ดให้เฮาสุขภาพดี ดื่มตอนเช้าก่อนอาหารเช้าทุกวันวันละหนึ่งซอง กินแล้วลดเบาหวานลดไขมันลดความดัน ชะลอความชราบ่ปวดบ่เมื่อยหูตาแจ้ง ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันที่สองค่ะ แนะนำนี่คือ เก้า ดี ไฟเบอร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อล้างสารพิษในลำไส้ในตับในไตเพื่อให้เฮาสุขภาพดี ดื่มตอนบ่ายชงใส่น้ำเย็นค่ะ ชงน้ำเย็นเด้อค่ะ น้ำเย็นดื่มตอนบ่ายหรือดื่มก่อนนอนก็ได้ สุขภาพดีถ่ายง่าย ผิวพรรณดีสวยไม่แก่เร็วค่ะ หญิงดื่มได้ชายดื่มดีลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่คือไฟเบอร์ตรา เก้า ดีรสองุ่นค่ะ อันต่อไปค่ะแนะนำนี่คือ อ่าพระเอกเลยนะคะ พระเอก เก้า ดีเฮิร์บค่ะ ผลิตภัณฑ์กระชายขาวผสมสมุนไพร เก้า อย่าง ค่ะ อันนี้คือสุดยอดผลิตภัณฑ์กินมื้อละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนจะเฮ็ดให้สุขภาพดี แข็งแรงต้านโรคต้านภัยเป็นเบาหวานความดันภูมิแพ้สะเก็ดเงินกินได้เบิดเลยค่ะพี่น้องลองเบิงลองเบิงสนใจอยากกินอยากได้สั่งซื้อโทรหาสาวในเมืองสว่างค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ อยากแนะนำอีกนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับกาแฟ เก้า ดี Coffee Plus สามสิบสาม in หนึ่ง เป็นแบบกล่องเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแบบกล่อง กล่องกับซองเหมือนกันค่ะ สังเกต ฝาบน ภาษาอังกฤษ เก้า ดี Coffee Plus ค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบซองค่ะ ของแท้ของดี แล้วก็ซื้อจากร้านสาวในเมืองสว่างหรือตัวแทนนะคะ ถ้าไปเจอ อ่าเก้าดีอื่นบ่แม่นของแท้นะคะ เป็นของปลอมลอกเลียนแบบ เพราะว่าของเฮาขายดีอันดับหนึ่งค่ะ เดือนละหมื่นกล่องลูกค้ากิน ตอบโจทย์ แซ่บนัวหอมตั้งแต่ซองแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ